สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกับฟิวเซ่ใจรถสวยนะครับวันนี้ก็พารถเข้าไม่มาชมนะครับผมเป็น Honda City นะครับก็มีทั้งสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์นะครับราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับเคยที่สนใจจองวันนี้เพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทช่วยผ่อนให้ห้าเดือนใต้น้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้ง สามหมื่น กิโลดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ประกันดีฟรีดาวน์ขับฟรีเก้าสิบวันเคยที่สนใจนะครับก็ติดต่อทางเบอร์ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับน้องกาฟิวนะครับก็เคยที่เข้ามาสู่ร้านก็เว็บเข้ามาน้องกาฟิวได้นะผมบอกว่ามาน้องกาฟิวได้เลยนะครับทาง พบน้องกาฟิวก็ทักกันได้นะครับอ่ะวันนี้นะพบก็พบกันอายุกับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะครับตัวนี้ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีเทานะครับผมเออออกเทาเนาะตัวนี้สวยมากตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ Honda นะครับอ่ามาชมชมหน้านะครับตัว Honda นะผมก็มาในส่วนของโครเมียมนะครับ นี่สวยมากตัวนี้นะผมไฟนะครับก็ยังคงตัวนะผมไม่มีกราบเรื่องใดๆนะครับตัวไฟสวยมากตกแต่งได้สวยมากนะครับผมสำหรับตัว Honda อ่า มาในส่วนของตัวยางนะครับก็จะเป็นยางเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ นะครับยางเมื่อยางไม่เลยนะครับตัวแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมเจ้างานยางไม่นะผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นนะครับมาในส่วนของไฟติด กระจกนะผมก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับอ่ะตัวนี้สวยมากเดี๋ยวเราดูรอบๆคันก่อนที่จะพาไปชมภายในกันนะครับ นี่ รถนะครับรับประกันไม่มีจุดนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่เทร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญยางไม่แม็กยางไม่ทุกคันนะครับอ่ะตัว Honda นะครับ ตัวนี้จะตัดด้วยโครเมียมนะครับตัวไฟก็ไม่มีกับเรื่องใดๆนะครับอ่ะ ตัวนี้ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระก็ยังกว้างขวางมากนะครับผมนี่ทางลึกทางกว้างนะครับสำหรับตัวนี้ นี่มีล้อสเปรย์นะครับอย่าล้อสเปรย์โดหน้าโดยางหน้าหน้าเลยนะผมอย่าเป็นยางไม่ นี่แม่แรงนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆก็ยังครบนะครับอ่ะ มาในส่วนของตัวน็อตนะครับนี่ น็อตนะครับผมก็เดิมๆจากโรงงานน็อตไม่มีรอยขั้นใดๆนะครับตัวฝ้าก็ยังไม่มาร์กนะครับนี่สังเกตได้ไม่ยางเม็ดอ้างเดิมๆจากงานก็ยังคงตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ ใครสนใจนะผมก็ มีรถให้เลือกชมมากมายนะครับนี่ อ่าสำหรับตัวนี้อ่ะมาในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ ในห้องผู้โดยสารก็กว้างกว้างมากเลยทีเดียวนะครับผมนี่จะมาในส่วนของเบาะผ้านะครับ มีสายเบลให้เรียบร้อยนะครับผม นี่สวยมากนะผม สายเบลนะครับเบาะผ้านุ่มนิ่มนะผมกว้างกว้างมากเลยทีเดียวนะครับอ่ามาในส่วนของน็อตดูน็อตน้อยนะครับน็อตรับประกันไม่มีจุดนักติดความหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับมามาอ่าที่เก็บสัมภาระด้านล่างนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของ คนขับกันนะครับสำหรับห้องคนขับนี่ก็กว้างๆมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเบาะผ้าตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะครับกุญแจนี่คันนี้ได้ถึงสองดอกนะครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทได้ดูนี่กุญแจตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็สตาร์ท จิม อ่า ตัวนี้นะครับผมสวยมากนะตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับระบบ เออย่างเย็นเฉียบนะผมคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับนี่สวยมากตัวนี้ ข้างหน้านะครับผมก็จะมาในส่วนของสามมิตินะครับนี่ให้ดูนิดนึงนะครับโอ้สวยมากตัวนี้ระบบต่างๆนะผมก็เยอะมากมายประหยัดน้ำมันก็มีนะผมระบบไฟฟ้าทั้งคันอ่าสวยมากตัวนี้เบาะผ้าหนังนิ่มนะครับหนังสบายเลยทีเดียวเป็นเกียร์ออโต้ตรงเลยนะครับตัวนี้นี่ ตรงเลยนะผมเอได้อย่างเย็นนะครับอ่ะเปิดไฟนะผมก็ใช้งานได้ดีแจ้งสว่างนะผมอ่าตรงนี้ก็ มีส่วนมีกระจกให้ด้วยนะผมก็สามารถ แต่งหน้าทำหน้าก็ตรงนี้ได้เลยนะผมแคบๆนะผมที่ไปเที่ยวนะผมก็แต่งหน้าบนรถได้เลยนะครับเคยที่แบบแคบๆนะผมเอก็อย่างเย็นหมากุญแจได้ถึงสองดอกนะครับผมนี่ อ่า สวยมากนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Honda นะครับเคยเป็นไส้ Honda City ไม่ควรพลาดอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันว่านะครับ แอร์เย็นมากนะครับสำหรับตัวนี้อ่า ในส่วนของห้องเครื่องตัวนี้นะครับ อ่า ในส่วนของห้องเครื่องนะผมก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสังเกตไม่ยากขานหน้านะผมไม่มีรอยชนใดๆจุดเต็มที่จากโรงงานมีครบทุกจุดนะครับนี่เครื่องไม่หมาโมเบสก็ยังไม่หมานะผมนี่รถเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่าสำหรับตัวด้านฟ้านะผมนี่สามารถดูเม็ดอาร์คหรือว่าตัวยางอ่าตัวตัวยางตัวยางได้นะผมนี่หรือว่าเม็ดอาร์คนะผมก็รูเดิมๆก็จากโรงงานรถรับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนในส่วนของ ตัวนี้นะผมก็ ฝากระโปรงนะผมน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยไม่มีรอยขั้นใดๆนะครับ นี่ เคยที่สนใจนะผม Honda City นะครับจองเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทช่วยผ่อนให้ห้าเดือนถ้าน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามกลาง สามหมื่นกิโลดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ประวัติดีฟรีดาวน์ครับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับเคยที่สนใจติดต่อเบอร์ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกับฟิวเทแต่ช่วยนะครับสวัสดีครับ